พาแต่งตัวแบบ CEO สาว
เอ้
โอ้ยพาวเสน่ห์
ย ว้าว
แต่ราคาไม่แรง วันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด4ลุคค่ะ คืนนี้ไม่อยากกลับบ้านว่ะ
อยากไปไหน
ลองเก็บตัวเงียบเหนื่อยมามากเพราะว่าจะคนข้าง
เงียบ เหนื่อย เอ้ย
ก็ทำยากไม่สนใจ
เฮ้ย
ผู้ใด ไม่ต้องการเหนื่อยแล้วกลับบ้านดีกว่า
เดี๋ยวพี่สาว
จะซื้อชุดไหนก็ตาม จะถูกจะแพง อยู่ด้วยความมั่นใจ ฉันผิดอะไรอ่ะ เป็นฉันมันผิดตรงไหนอ่ะ ชีวิตฉันใครกำกับเป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทให้ความสำคัญต่างกันเพียงร่างกาย
เออ เออ
แต่ใจเราก็เหมือนเหมือนกัน ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
ถึงเวลาเฉลยแล้วค่ะ กับความลับสุดปังของมิวกี้นะคะว่าคุณแม่มิวกี้เนี่ยสั่งชุดสวยๆแซ่บๆมาจากไหน สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็สู้ จบ
เอาไม่ซ่าเหรอคะวันนี้
เอาเหรอ
เอา
สู้ซาโซโซซาซาบานากาบานาเก
ปาทังกาปาทังเกโซโซเซเซปาทังเกปาทังกา โอ้ยโอ้ย
วันนี้นะคะจะมาขายเสื้อผ้า
หรอพี่สาว
อ่ะหยอกหยอก
อ่า
ไม่ได้มาขายเสื้อผ้าค่ะเพื่อนๆค่ะ EP นี้นะคะตั้งใจจะทำนะคะ เนื่องจากเพื่อนๆ request กันมาเยอะมากค่ะว่าอยากให้คุณแม่มิวกี้นะคะ พาแต่งตัวแบบ CEO สาว
เอ้
โอ้ยพาวเสน่ห์
ย ว้าว
แต่ราคาไม่แรง
เลิศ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 
วันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด4ลุคค่ะ บอกเลยว่าการช้อปปิ้งในวันนี้นะคะ เราคัดสรรมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ราคาเนี่ยทุกคนสามารถจับต้องได
ได้
้ เราจะเริ่มกันด้วยแบบวันสบายๆก่อนไหมไม่เอาเอาแบบยากๆไม่เอาเอาแบบง่าย
อ่ะ ยาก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 
เอาง่ายๆค่ะ
เอาแบบยาก
งั้นเอาอย่างนี้เอาตามใจคุณแม่ดีกว่า
โอเคได้เลย จะบอกว่าวันจันทร์สีอะไร
สีแดง
วันจันทร์บ้านมึงสีแดงวันจันทร์สีเหลืองค่ะ วันอาทิตย์สีแดง
นี่ไง เป็นมุก
วันจันทร์ก็สีเหลืองแต่เราจะเลือกสีแดงเพราะว่าวันอาทิตย์เป็นวันหยุดเราได้เป็น feel เหมือนวันอาทิตย์ตลอดเวลา
อ๋อ
พูดทำไมวะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเมกี้จะเลือกเดรสชุดนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้น่ารักมาก ดูดิผ้าเพอเอยไดดีทง detail อันเนี้ยคือของเขาสวยอยู่แล้วใช่ปะที่สำคัญอยู่ที่ไม้แขวน เดี๋ยวเจอกันไม่ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
โอ้โห
นี่ไง น่ารักไหม
น่ารัก
คิมิโนโตโนอโนกะอามาลาโมกิเอ
ก็
โตโกโกโนอาโตโนกะโนกิ
วู้
อาดูแกอาดูกาอาดูโกดาบากิอาดูแกอาดู
วู้ อาเจอกา
งงอยู่เพลงอะไรจะบอกว่าชุดนี้นะคะใส่สบายมาก ราคาเท่าไหร่รู้ปะ
เท่าไหร่คะพี่สาว
690 บาท
หา
แต่งตัวเสร็จใช่ปะตอนกลางคืนใช่ปะเพื่อนแบบเฮ้ยหล่อนคืนนี้ไม่อยากกลับบ้านว่ะ
ค่ะ อยากไปไหน
ลองเก็บตัวเงียบ
เงียบ เหนื่อย
เหนื่อยมามากพอจะคนข้าง
เอ้ย
ก็ทำยากไม่สนใจ
เฮ้ย
ผู้ใด ไม่ต้องการเหนื่อยแล้วกลับบ้านดีกว่า
เดี๋ยวพี่สาว
ชุดนี้นะคะเพื่อนๆค่ะก็เหมาะสำหรับสาวๆที่ชอบใส่กระโปรง อันนี้คือมิวกี้ก็อิงตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะ คือมิวกี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ชอบใส่กระโปรงทรงแคบหรือทรงเอมากถ้าไม่ใช่แบบปาร์ตี้นึกออกไหมคะ
อ่า
ก็จะชอบแต่งกระโปรงที่มันแบบรู้สึกสวมใส่สบาย เวลาเรานั่ง เวลาเราเดินเราก็จะไม่รู้สึกเคอะเขินแล้วก็ไม่รู้สึกไม่มั่นใจนะคะมาถึง accessory นะคะมิวกี้ได้รับ DM เยอะมากจากเพื่อนๆหลายๆคนว่าคุณแม่ขาถ้าหนูจะซื้อ accessory 1 ชิ้นที่เป็นแบรนด์เนมหนูจะต้องซื้ออะไรมิวกี้แนะนำว่าให้ซื้อเป็นสีแบบทองแต่ไม่เงามาก ก็คือเรียกง่ายๆว่าทองด้านนั่นเองอย่างนี้นะคะ ยกตัวอย่างตัวนี้เนี่ยเป็นของ Versace นะคะเพื่อนๆมิวกี้บอกว่าต่างหูคู่นี้เป็นต่างหูที่มิวกี้รู้สึกว่าสามารถใส่ได้กับทุกโอกาสจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทำงานนะคะ หรือว่าออกไปดินเนอร์หรือว่าออกไปเที่ยวก็สามารถใส่ได้ค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะ ขอเป็นทองด้าน เพราะว่าทองด้านนะคะเพื่อนๆขามันจะทำให้เราอะรู้สึกว่าไม่กระชากจนเกินไปในบางครั้งเนาะบางทีเราใส่กับเสื้อผ้าอะไรเงี้ยมันไม่ดึงความสนใจไปมาก แต่มันก็ยังคงความดูแพง ตัวนี้ก็แน่นอนนะคะ ใส่ไปใครก็รู้ว่า Versace ค่ะ
เฮ้ ย
จริงๆชิ้นนี้มิวกี้ซื้อมาประมาณ 13,000 14,000 ประมาณนี้นะคะ ถ้าเทียบกับการใช้งานที่ใช้ได้ระยะยาวก็ถือว่าคุ้ม หรือถ้าเพื่อนๆที่ไม่อยากจะซื้อของที่เป็นแบรนด์เนมนะคะ ก็แนะนำเหมือนกันค่ะว่าต่างหูสีทองก็ควรมีติดบ้านค่ะเดี๋ยวมิวกี้จะทำให้เพื่อนๆดูเลยว่าต่างหูคู่นี้เนี่ยสามารถใส่ได้กับทุกลุคเลยค่ะ ส่วนรองเท้านะคะ ควรที่จะมีติดตู้ไว้ก็คือจะเป็นสีนูดนะคะ หรือว่าสีเนื้อ สีขาวค่ะ แล้วก็สีดำ ซึ่งสี safe safe เนี่ยมันก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องมากังวลว่า เอ๊ะฉันจะใส่สีอะไรดี เพราะว่ายังไงสีนูดเนี่ยก็เข้ากับแดงได้อยู่แล้ว ดำก็เข้ากับแดงได้อยู่แล้วนะคะ ชุดนี้นะคะขอเลือกเป็นรองเท้าของ Bottega Veneta สีขาวคู่นี้นะคะ จริงๆ แล้วอย่างที่บอกนะคะ ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์ก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อที่เพื่อนๆชอบก็ได้ค่ะ แต่แนะนำนะคะว่ารองเท้าสีขาวเนี่ยมีติดบ้านติดตู้ไว้ก็ดีค่ะ เพิ่มส้นสูงเข้าไป พอเราเพิ่มส้นสูงเข้าไปปุ๊บ
อ๋อ
เป็นไงคะ ดูสง่างามมากยิ่งขึ้น เวลาที่เราใส่ส้นสูงนะคะ เพื่อนๆคะจะทำให้เราอะรู้สึกมีความมั่นใจขึ้นมาเองโดยที่แบบเราไม่ต้องทำอะไรเลยอะอย่างกฎของ Office Milky นะคะ ที่มิวกี้บอกว่าทุกคนนะคะควรจะใส่รองเท้าที่มันมีส้นขึ้นมานิดนึงนะคะ เมื่อไหร่ที่เราใส่รองเท้ามีส้นขึ้นมานิดนึงให้เราลองสังเกตตัวเองนะคะ เพื่อนๆคะความมั่นใจแล้วก็การยืนการเดินจะต่างเห็นไหมคะ พอเราใส่ส้นสูงขึ้นมาเนี่ยการยืนการเดินโพสท่าเนี่ยความสง่างามมันมาแล้วนะ เห็นไหม
ใช่ค่ะ
ดูการเดินการยืน ฟึบอ่ะแล้วถ้าชุดเซ็ตแบบนี้นะคะคุณแม่ขาหนูจะถือกระเป๋าอะไรดีถ้าเป็นตัวมิวกี้นะมิวกี้เป็นคนที่ไม่ได้คิดว่ามันต้อง matching กันตลอดเวลาสำหรับเรื่องกระเป๋านะคะแต่ถ้าเอา safe นะคะบางคนกังวลชุดแดงเนาะแต่ว่ารองเท้าเราขาวนะคะกระเป๋าเราก็เลือกสีขาวไปเลยสิคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆกังวลใจนะคะว่าเอ๊ะลุคนี้มันจะโป๊ไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่ออฟฟิศนะคะหรือว่าแล้วแต่ที่ทำงานของเพื่อนๆนะคะว่าสามารถแต่งตัวได้เว้าหน้าเว้าหลังได้มากขนาดไหนนะคะแต่เมื่อกี้ขอแนะนำนะคะว่าควรจะมีสูทสักตัวค่ะเดี๋ยวเราไปลุคสูทกันเลยดีไหม
ได้เนาะ
ได้
ไปค่ะกันเดี๋ยวเราไปลุคสูทกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะในส่วนของลุคที่2นะคะมิวกี้บอกเลยว่าชุดนี้มิวกี้ชอบมากนะคะเพราะว่าด้วยสีนะคะแล้วก็ด้วย detail ต่างๆนะคะตัวนี้เนี่ยกางเกงจะออกเป็นแบบ boy ๆแล้วผ้าคือใส่สบายมากนะคะส่วนตัวเสื้อนะคะเพื่อนๆค่ะจะเป็นเกาะอกค่ะแล้วก็มี detail ความเป็นกระดุมตรงนี้นะคะแล้วก็มีกระเป๋าหลอกตรงนี้ทำให้แบบดูมีอะไรมากๆแล้วด้านหลังค่ะเป็นซิป
อืม
เห็นไหมจริงๆนะคะชุดนี้เนี่ยได้ทั้ง2ลุคเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆเนี่ยสามารถใส่แบบไม่มีสูทก็ได้นะคะแต่ว่าชุดนี้เนี่ยเซตนี้เนี่ยเขามีแบบเป็นสูทมาค่ะนี่เลยค่ะสีน้ำตาลตัวนี้นะคะ
อืม
นี่ค่ะเราก็จะใส่เข้าไปคือจะบอกอย่างนี้นะคะว่ามิวกี้เนี่ยเป็นคนที่ใส่สูท2แบบนะคะบางวันเนี่ยที่มิวกี้ไปงานมิวกี้ก็จะใส่สูทแค่แบบคลุมบ่าแค่นี้ก็พอเนี่ยเห็นไหมแค่นี้ก็คือแอบเก๋ละมีความเก๋หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะอยากรู้สึกว่าทะมัดทะแมงมากขึ้นนะคะก็แค่สวมแขนเข้าไปค่ะนี่ค่ะง่ายนิดเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะฟุ๊บแค่นี้ก็เสริมสร้างความมั่นใจได้แล้วเห็นไหมว่าต่างหูก็คือคู่เดิมเดี๋ยวก่อนรู้ไหมว่าชุดนี้ราคาเท่าไหร่
หนูว่ามี3-4 พันอะพี่กี้
เธอว่าเท่าไหร่อยู่นะชา
ประมาณ6,000กว่าบาทค่ะ
ไอเยเดหล่อนว่าเท่าไหร่
3,200ครับเดว่าประมาณนี้
พูดอะไรเนี่ยพูดอะไร1,290
ฮะ
ทั้ง3ชิ้น1,290
สูทเกาะอกกางเกง
เรา detail ชุดคือซิปหลังเก๋ไหมวันนี้ซื้อไป feel แบบว่ามีนัดกับผู้ชายตอนเย็นไปนอนบ้านเขาแล้ว feel ลืมเสื้อผ้ากล้าทิ้งนะฝากไว้ก่อน
เดี๋ยวมาเอา
เดี๋ยวมาเอาว่าเดี๋ยวกดสั่งใหม่ได้เรื่อยๆถูกปะล่ะให้มันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงต้องกลับมาเอาอีกแล้วแหละค่ะแล้วล่ะมิวกี้นะคะจะขอเลือกรองเท้านะคะเป็นคริสเตียนลูบูแตงนะคะสีดำคู่นี้ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นคัตชูนะคะเพื่อนๆข้อพื้นไม่แดงเราไม่มี
อุ้ย แรงเดิน
แรง
ใส่เข้าไปเป็นไง
สุดครับ
CEO ไหม
ของจริงค่ะ
แต่งตัวแบบนี้คือ CEO อยู่แล้วและชุดนี้อะค่ะแม่เราจะใส่กระเป๋าอะไรบางคนอาจจะกังวลว่าทุกอย่างมันใหญ่ไปหมดแล้วแม่กระเป๋าต้องเล็กไหมไม่ค่ะเพิ่มความใหญ่มันเข้าไปเลยค่ะนี่ค่ะฉันจะใช้ใบนี้ค่ะเพื่อนๆนั่นก็คือโกยาสีดำให้มันบอยไปเลยสิคะ
อ๋อ
อุ้
อ่ะเท่ไหมล่ะทำไมอะมันใหญ่แล้วมันใหญ่อีกไม่ได้หรอ
I wanna say something, but you are all that I see. You got dynamite, that smile's gonna be the end of me. I'm an explosion, that smile's gonna be the end of me.
ใส่ชุดนี้แล้วมันรู้สึก feel แบบ
อืม
อ้าวมันสบายนะ มันดูดีด้วยซ้ำ และที่สำคัญนะคะ ตัวสูทเนี่ยสามารถเอาไปแบบ mix and match กับชุดอื่นก็ได้ กางเกงก็สามารถ mix and match กับชุดอื่นก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ จริงๆแล้วจะบอกว่าการแต่งตัวเนี่ยมันอยู่ที่เรา match นะคะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นว่าชุดเข้ามาแบบนี้ก็ต้องใส่แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากแต่งตัวให้สนุกนะคะ ก็สามารถเอากางเกงกับเสื้อที่มันเข้ากันน่ะมา match รวมกันได้นะคะ เดี๋ยวลุคต่อไปนะคะเพื่อนๆมิวกี้จะมาเปลี่ยนท่อนบนให้เพื่อนๆดูกันค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ
Let's take each other out.
มาแล้วค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะก็คือมิวกี้เนี่ยเปลี่ยนแค่ท่อนบนนะคะ ท่อนล่างเนี่ยก็ยังเป็นกางเกงตัวเดิมของเมื่อกี้อยู่นะคะ ที่เป็นเซ็ต 1,290 บาทนะคะมิวกี้ชอบเสื้อเชิ้ตตัวนี้มากค่ะเพื่อนๆเพราะว่าทรงมันมีความเท่แล้วก็ความเก๋นะคะ ที่สำคัญนะคะ ดูเล่นสีค่ะ มีดำแล้วก็มีขาวออกครีมตรงนี้นะคะ และถ้าเป็นสไตล์มิวกี้นะคะ แน่นอนค่ะมิวกี้จะต้องถลกแขนเสื้อขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ feel แบบวันนี้เราอยากแบบ boy อะเข้าใจปะและไม่จำเป็นนะคะเพื่อนๆค่ะที่จะต้องใส่ส้นสูงตลอดเวลา เพราะว่าลุคของชุดนี้นะคะมิวกี้ค่ะ เตรียมรองเท้าบูทมาค่ะ เดี๋ยวเราลองมาใส่กันนะคะเพื่อนๆค่ะว่าลุคนี้ใส่บูทแล้วจะเป็นยังไงค่ะ มาแล้วค่ะ จะบอกว่าการใส่บูทมันก็ทำให้เราอะดูเท่ไปอีกแบบนึงนะคะเพื่อนๆเนี่ยเราก็แค่แบบถกแขนเสื้อขึ้นแบบเท่ๆ fierce ๆนะคะเนี่ยค่ะแล้วเสื้อผ้าดีอย่างนี้ detail ดีขนาดนี้ ราคา 1,790 ค่ะ
โอ้โหย
อ่ะเราก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเพราะว่ากางเกงอ่ะมาจากลุคที่แล้ว ชุดนี้เหมาะกับการไปไหนมากที่สุด เวลาหล่อนมีออกไปกับบอส หรือว่าหล่อนจะต้องออกไปกับลูกน้อง ออกไปกับใครที่มันต้องแบบลุยๆอ่ะต้องมาแบบเดินส้นสูงเจ็บเท้า feel แบบเอาเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่ะหยิบปึ้งหยิบปังหยิบนั่นหยิบนี่นั่งก็แบบสบายๆให้เท่จะซื้อชุดไหนก็ตาม
โอ้
จะถูกจะแพงอยู่ด้วยความมั่นใจอ่ะมั่นใจนะมันต้องมั่นใจ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคุยกับผู้ชายอะไรนะคะไปได้เลยแบบได้อยู่แล้ว ขอยัง
แล้วตัวเล็กเท่า
มือถือผู้ชาย อ่ะสมมติว่าหนาวในฮอมันหนาวมาก ก็ดึงแขนลงมาสิคะติดกระดุมให้มันเข้าเรื่องเข้าราวก็ได้หนึ่งลุคแล้ว
อื ม
หรือถ้าจะแบบอ่ะ feel อยากให้เพิ่ม ปล่อยชายออกมาข้างนึงคุณเมื่อกี้สรุปนะคะ ไม่ค่ะ
ไม่หลุดเหรอคะ
ไม่ยุ่งค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะขอโทษนะคะ
ค่ะเนี่ยค่ะ และถ้าเพื่อนๆคิดว่า เฮ้ยตรงนี้มัน boy มากเลย แล้วก็ดึงความเก๋ไก่สไลเดอร์ด้วยกระเป๋า กระเป๋าวันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้จะเลือกเป็น Prada ค่ะ
Beat by Apollo, stop at new Apollos. Cop a Henny sour and I'm puffin' Jack sour. Yeah, I feel a black power. Yeah, this time it's really ours. It's time to get the bag. Yeah, it's time to get the bag. Yeah, yeah.
Dollars coming, let me see it. Multi-million, I'ma be on a mission, best believe it. Ask for it, you receive it. Dollars coming, let me see it. Multi-million, I'ma be on a mission, best believe it. Ask for it, you receive it.
Ask for it, you receive it. Got a lot.
จบ
อื
เฮ้ย
ทำไมอ่ะฉันผิดอะไรอ่ะเป็นฉันมันผิดตรงไหนอ่ะชีวิตฉันใครกำกับเป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทให้ความสำคัญต่างกันเพียงร่างกายแต่ใจเราก็เหมือนเหมือนกันฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ เออ เออ
เข้าใจยัง มันลุคนี้เลยนะเราก็เล่นกระเป๋าไปเลยค่ะเพราะว่ามันมีสีดำของรองเท้าอยู่แล้วมันมีสีดำของเสื้ออยู่แล้วอันนี้เดียวความเห็นส่วนตัวของมิวกี้นะคะทั้งชุดเนี่ย total look เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแพงก็ได้นะคะวันนี้ชุดของมิวกี้เนี่ยสั่งมาในราคาที่ถูกมากใช่แหละมันขัดกันหรือเปล่ากระเป๋าแพงมากรองเท้าแพงมากแต่ว่าชุดราคาถูกไม่ค่ะมันไม่จำเป็นต้องแพงทุกอย่างค่ะของดีๆราคาดีๆก็มีค่ะเข้าใจไหมแล้วครั้งนี้สั่งมาให้ดูแต่ชุดไม่ได้สั่งกระเป๋ากับรองเท้ามาให้ก็เลยมาแนะนำอ่ะแบบที่ฉันมีกระเป๋ากับรองเท้าอยู่แล้วฉันไม่ต้องซื้อฉันซื้อแค่ชุดเห็นปะราคาเสื้อ 1,790 แล้วใส่กางเกงของเมื่อวานเพื่อนก็ไม่รู้จะเล่าให้ฟังตอนเด็กๆมันมีเพื่อนคนหนึ่งชอบใส่กระโปรงซ้ำมาโรงเรียนแล้วเพื่อนอะสงสัยว่ามันเปลี่ยนกระโปรงหรือเปล่าอีเพื่อนเนี่ยมันก็ยังไงมันเอาชอล์กเขียนกระโปรงด้านหลังเพื่อน
ค่ะ เตรียมตัวแล้ว
จะจับผิด
เอาและเอาและ
โป๊ะแตกเพื่อนใส่กระโปรงตัวเดิม
อ๋อ
กูไม่ได้โกรธเพื่อนที่ใส่กระโปรงตัวเดิมกูโกรธเพื่อนที่มึงเขียนชอล์กทำไมไปยุ่งกับกระโปรงเขาทำไมเรื่องของเขาไหมเขาจะใส่กางเกงตัวเมื่อวานคือเรื่องของเขา
จริงด้วย อ้าวพี่สาวอันนี้เสื้อซ้ำหรือเปล่าคะเห็นเคยใส่ไปแล้วจากคลิปที่แล้วอ่ะ
อ๋อเคยโดนเหมือนกันมันลืมนี่ค่ะได้หนึ่งลุควันนี้สวยๆปังๆลุคที่3 แล้วเนี่ยแล้วก็เดินไปสับๆใส่รองเท้าบูทด้วยเดินขึ้นบันได100
ปังมากค่ะลุคนี้
ชั้นก็ไม่กลัวคือผู้ชายพาไปทำบุญตัวเองถ้าตัวเองเดินขึ้นเขากับเขานะ 3,000 ขั้นลงอีก 3,000 ขั้นเราสองคนจะได้แต่งงานกัน
เอ้ยเดินวะ
ความหวังมันม
เออี
แล้วจะมาใส่รองเท้าส้นสูงถูกไหม
ใช่
แต่ชุดนี้มาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้แดด
เออ มา
9,000 ขั้นก็เดินแต่ถ้าเป็นฉันนะกูไม่เดิน
แต่ไม่งั้นตัวเองไม่ได้แต่งงานกับเขานะ
คนอื่นก็มี จะบอกว่าหลายคนนะคะกลัวมากกับการใส่รองเท้าบูทดิฉันเพิ่งเปิดประสบการณ์ให้แก่ผู้จัดการดิฉันไปไม่นานกับการใส่รองเท้าบูทว่าหล่อนมันใส่ได้ทุกคนจริงๆแต่มันอยู่ที่ว่าหล่อนจะใส่กับอะไรแล้วหล่อนมั่นใจยังไงบอกเลยนะคะว่าถ้าแม่มิวกี้หยิบบูทมาใส่อ่ะคือปังลุคต่อไปเหมาะสำหรับสาวที่มีความมั่นใจมีความเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมหวาน อมหวานอมเปรี้ยว ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะมาแล้วค่ะสำหรับลุคนี้นะคะบอกเลยว่าลุคนี้เนี่ยเป็นลุคที่มิวกี้ชอบที่สุดนะคะของ4ลุควันนี้ค่ะมิวกี้รู้สึกว่ามันมีความเป็นตัวมิวกี้มากๆนะคะเพราะว่าตัวเสื้อเนี่ยจะเป็นเสื้อ crop ซึ่งเราเอวเล็กเราต้องโชว์ curve เอวหน่อยแต่ว่าถ้าเราจะโชว์เอวนะคะจะใส่กางเกงยังไงให้ดูไม่โป๊นะคะเพื่อนๆนั่นก็คือกางเกงเอวสูงนั่นเองค่ะกางเกงเอวสูงเนี่ยเป็นกางเกงที่
เออ
มิวกี้มีเยอะมากที่สุดที่มิวกี้ชอบกางเกงเอวสูงนะคะ เพราะว่าหนึ่งค่ะเพื่อนๆใส่แล้วเนี่ยเราจะดูหุ่นดีค่ะ ดูขายาว เพราะว่าเอวมันสูง ข้อที่2นะคะก็คือเวลาที่เราใส่เสื้อ crop เนี่ยมันจะดูแบบไม่โป๊มาก ลองนึกภาพเอาง่ายๆนะคะ ถ้าข้างบนสั้นแล้ว แล้วข้างล่างต่ำอีก มันก็จะดูไม่งามนะคะเพื่อนๆ พอมันเป็นกางเกงเอวสูงแล้วเนี่ยทุกท่วงท่าความมั่นใจมันออกบอกเลยนะชุดนี้ผ้าดีมาก คือทั้งตัวปริ้นหน้า ตัวผ้า detail ต่างๆ บอกเลยว่าเป็นชุดที่มิวกี้ชอบมากแล้วก็สวยมากๆค่ะ เสื้อนะคะราคาอยู่ที่ 1,390 บาทค่ะ ส่วนกางเกงนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,990 บาทค่ะ ทั้งเซ็ต 3,380
โอ้โห
ใส่เที่ยวก็ได้ ไปทำงานก็ได้ถ้าบางที่สถานที่ทำงานอาจจะแบบสามารถใส่ crop ได้ มีแบบเห็นท้องได้นิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ ก็เอาสูทมาใส่เนี่ย เพราะว่ามันก็มีความน้ำตาลเห็นไหม
อืม
ก็เนี่ยก็ใส่ไป feel ดีไหม
ดีมากค่ะ
ดีมาก รองเท้านะคะที่ฉันขอเลือกเป็นคู่นี้สีนูดบอกแล้วว่ารองเท้าสีนูดต้องมีติดบ้าน
อืม
ต้องมีติดบ้านจริงๆ
I wanna say something, but you are all that I see. You got dynamite, that smile's gonna be the end of me. I bet you taste like chocolate. Can I have it for free? I'm an explosion, that smile's gonna be the end of me. That smile's, that smile's, that smile's, that smile's gonna be the end of me.
ตัวนี้คือได้เลยต่างหูคู่เดิม ผมทรงเดิม คิดอะไรไม่ออกก็ทำทรงเดิมไปก่อน แต่ว่าถ้าเกิดว่ากลัวว่าจะโป๊แต่จริงๆแล้วมิวกี้ก็แนะนำเหมือนเดิมนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยควรจะมีสูทคนละ1ตัว ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจ สูทช่วยอะไรสำหรับตัวมิวกี้นะ1คือการโป๊2คือการหนาว เวลาที่แบบเราเข้าแบบห้องประชุมแล้วมันหาวมันหนาวแล้วมัน
Over my tie, you cannot lie.
หน้ามันออก มันตลก คนที่นั่งฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาตลกอยู่ ควรจะมีเลยไม่ว่าจะสีอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าไปไหนควรจะพกสูทไปด้วยนะคะ ชุดนี้บอกเลยว่าชอบมาก
Take each other out. Out, out. Let's take each other out. Out. Let's take each other out. Out, out. Let's take each other out.
แล้วตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาเฉลยแล้วค่ะ กับความลับสุดปังของมิวกี้นะคะว่าคุณแม่มิวกี้เนี่ยสั่งชุดสวยๆแซ่บๆมาจากไหน มาจากไหนรู้ไหมจ๊ะ
จากไหนคะ
ลาซาด้าจ้ะ
ฮะ
ลาซาด้านี่จะให้ดูนี่จ้ะ Lazada LazLook เห็นไหม LazLook นะจ๊ะเขาคือโซนใหม่จากของสายแฟชั่น บอกเลยนะคะว่ามีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า accessory ค่ะ จะ feel ไหนนะคะ ก็โดนใจเพื่อนๆแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขารวมมาให้แล้วนะคะ ทุกร้านแบบเด็ดๆปังๆค่ะ หล่อนรู้ไหมพูดแล้วจะหาว่าเวอร์
ยังไงพี่สาว
เขามี 130,000 ล้าน
หา มันเยอะมากนะ
เบ้าตาหลุดดูกันเบ้าตาฉ่ำไปเลยฉ่ำมงไม่ต้องออกจากบ้านและที่สำคัญนะคะเพื่อนๆราคาปังมากอ่ะเมื่อกี้แต่ละชุดที่ฉันเลือกมาดูแพงไหมล่ะ690เอยทั้งเซ็ต1,290เอยอย่างเงี้ยอ่ะคนชุดแล้วนะฟังนะจ๊ะถ้าสาวๆคนไหนที่กำลังดูแม่อยู่และอยากจะไปช้อปปิ้งแบบแม่นะคะง่ายเลยจ้ะเข้าไปที่ LazLook by Lazada ค่ะฟังนะฟังให้ดีนะเพียงใส่โค้ดนะ Milky X LazLook รับส่วนลดไปเลยจากปังๆคนละ200 บาทแต่เขาให้จำนวนจำกัดนะ200 โค้ดเท่านั้น
โอ้ยงั้นต้องรีบช็อปแล้ว
ต้องรีบแล้วทาง Lazada LazLook เนี่ยเขาของมีเงื่อนไขนิดนึงว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ส่วนลด200 บาทนะคะเพื่อนๆจะต้องช้อปปิ้งขั้นต่ำนะคะ999 บาทค่ะส่วนลิงก์การสั่งซื้อไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวมิวกี้ใส่ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมิวกี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มาแนะนำนะคะร้านค้าดีๆให้เพื่อนๆรู้จักค่ะแล้วก็มาแนะนำนะคะวิธีการแต่งตัวแบบสไตล์สาว working woman กันค่ะมิวกี้ขอพูดตรงนี้เลยนะคะว่าการที่เราจะใส่เสื้อผ้าให้สวยนะคะนั่นขึ้นอยู่กับความมั่นใจของเราค่ะและความมั่นใจอย่างเดียวไม่พอนะคะเพื่อนๆกาลเทศะก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะบางครั้งเนี่ยเราไปออฟฟิศเนาะหรือว่าเราไปประชุมอ่ะจะไปแต่งโป๊มากมันก็ไม่เหมาะสมเราก็พูดตรงๆว่าเราก็เป็นสาวเซ็กซี่เราก็แต่งตัวเซ็กซี่อยู่แล้วแต่ว่าทุกครั้งที่เวลาออกไปไหนนะคะก็จะมีเสื้อคลุมฉะนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆพึงเรื่องนี้เป็นที่สำคัญนะคะบางทีเราไปทำงานเนี่ยเราก็เกรงใจหัวหน้านิดนึงเกรงใจเจ้านายนิดนึงก็อาจจะแบบไม่ได้โป๊มากจนเกินไปแต่ถ้าออกจากออฟฟิศเมื่อไหร่เจอกันเรื่องนี้สำคัญมากค่ะไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะหรือว่าเราจะเป็น CEO นะคะจะเป็นคุณแม่จะเป็นคุณป้าจะเป็นคุณย่าจะเป็นคุณยายจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะการแต่งตัวให้สวยเสมอก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะอยากให้กดไลค์กดแชร์เยอะๆแล้วก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าคราวหน้าอยากให้พาไปช้อปปิ้งอะไรมันจะได้มีกำลังใจในการแบบพาไปช็อปอีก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 อะไรอย่างนี้อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อุ้ยอุ้ย โอ้ย